สวัสดีค่ะ แพร แพรวาทองพิทักษ์ นิสิตชั้นปีที่ สี่ จากวิทยาลัยนานาชาติเพื่อศึกษาความยั่งยืน สาขาภาษาและการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมค่ะ ล่าสุดนะคะ แพรเป็นพิธีกรให้กับสถานทูตสหรัฐอเมริกา ในงาน A Tale of Two Rivers เรื่องเล่าสองสายน้ำค่ะ แล้วก็เป็นพิธีกรให้กับสถานทูตเนเธอร์แลนด์ในงาน The Orange Green Days นอกจากนี้นะคะยังได้เป็นตัวแทนของมศว ไปกล่าว speech นะคะใน Kevin Lecture ของสถานทูตเนเธอร์แลนด์ด้วยค่ะ อยากขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ ที่มอบโอกาสนี้ให้กับแพร แพรภูมิใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ซึ่งวันนี้แพรได้รางวัลคนดีศรีนครินทร์นี้มา แพรจะนำรางวัลนี้มาเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้สมกับเป็นนิสิตมศว ที่ได้รางวัลคนดีศรีนครินทร์ค่ะสำหรับมศว นะคะ งานหลักๆที่แพรทำมาก็มีงานอัตลักษณ์นะคะ แล้วก็ SWU Open House นะคะที่ได้ทำมาตั้งแต่ปีหนึ่ง จริงๆ แพรเป็นคนที่ทำกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แรงบันดาลใจของแพรก็มาจากการทำกิจกรรม ยิ่งทำก็ยิ่งอยากทำแล้วก็ยิ่งอยากทำและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ มี quote หนึ่งนะคะที่ยึดในใจตลอดเลยก็คือ if we don't try we have zero chance to succeed ถ้าเรามัวแต่กลัวนะคะที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแน่นอนเราไม่มีทางประสบความสำเร็จเลย แต่ถ้าเราได้ลองทำแม้ว่ามันจะสำเร็จดังที่เราหวังหรือไม่ก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราได้กลับมาเลยนะคะ ก็คือประสบการณ์ มันไม่มีทางสูญเปล่าอย่างแน่นอนค่ะ อย่ากลัวที่จะฝันแล้วก็ลงมือทำนะคะ
ชื่อยุวดีมูลทลาค่ะ อยู่ชั้นปีที่ สี่ คณะวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์สาขาแฟชั่นสิ่งทอและเครื่องตกแต่งค่ะ การได้รับรางวัลก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ จากสิ่งที่ทำมาไม่ได้คาดคิดว่าจะได้รางวัลเขาให้ความสำคัญ แล้วก็แบบในใจก็นึกว่าแบบโอ้ดีมากเลยที่มีคนมองเห็น ถึงไม่มีใครมองเห็นเราก็ยังรู้ตัวเองอะค่ะว่าทำดีต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนทำดีต่อไปนะคะ พอหนูได้เข้ามหาวิทยาลัยก็ได้มีโอกาสได้ไปร่วมกับค่ายที่จัดทำขึ้น เพื่อสร้างสื่อการสอนให้กับน้องๆ สร้างห้องสมุด หนูทำจิตอาสามาตั้งแต่ม สี่ จนถึงปัจจุบันค่ะ ในการทำจิตอาสาของหนูก็คือ เวลาหนูได้ให้อะไรคนอื่นแล้วมันมีความสุขมากเลยค่ะ พอเห็นเขาได้รับสิ่งที่เราทำให้ แล้วแบบเขาดีใจแล้วก็แบบอยากจะให้ต่ออย่างเงี้ย พอน้องๆที่เขาได้รับแล้วเขารู้สึกขอบคุณเราแล้วดีใจก็เหมือนแบบเพิ่มพลังให้เราได้แบบไปสร้างสรรค์อีกพลังงานหนึ่งที่ให้เราได้แบบ ใช้ชีวิตต่อไป คติประจำใจนะคะ หนูคิดว่าทุกคนต้องมีความอดทนมุ่งมั่น และก็ความพยายามนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับบาสนะครับนายธนพลโพเหลือ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่นะครับคณะสังคมศาสตร์สาขาการเมืองการปกครองครับปัจจุบันนะครับดำรงตำแหน่งประธานสภานิสิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า โครงการสภานิสิต SWU Beginning สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับโครงการ Best Practice นะครับผมรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและอีกโครงการหนึ่งคือโครงการ SWU Sewing Cup Heart นะครับได้รับโครงการดีเด่นสาขาบำเพ็ญประโยชน์นะครับแรงบันดาลใจในการทำกิจกรรมนะครับการมาทำกิจกรรมณจุดนี้การได้ทำเพื่อส่วนรวมและทำเพื่อผู้อื่นนะครับผมจะเป็นแรงผลักดันให้เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้สำเร็จแล้วก็ตอบโจทย์กับส่วนรวมมากยิ่งขึ้นครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับผมที่ได้รับรางวัลนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทีมสมาชิกสภานิสิตแล้วก็ทีมรุ่นพี่ทีมอาจารย์นะหากว่าขาดพวกเขาไปนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะมายืนอยู่ณจุดจุดนี้ได้ก็คือความสำเร็จของผมณวันนี้ต้องผ่านมาด้วยทีมที่ดีไม่ใช่ด้วยตัวของผมเองคนเดียวนะครับผมคติประจำใจนะครับก็คือตำแหน่งไม่ใช่ตัวชี้วัดว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะครับแต่การทำหน้าที่ตลอดจนเราอยู่ในตำแหน่งจนครบวาระนั่นแหละครับคือความสำเร็จที่แท้จริงครับ
สวัสดีครับ ชื่อวสินทร์ บัวพิพัฒน์วงศ์ครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ ห้า คณะแพทยศาสตร์ครับ เป็นประธานชั้นปีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒรุ่นที่ สามสิบสี่ ปีที่ หนึ่งถึงห้า ครับ เป็นหัวหน้าค่ายสู่ฝันวันเป็นหมอครั้งที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ได้ไปออกหน่วยแพทย์อาสาครับ ที่จังหวัดราชบุรี แล้วก็จังหวัดน่านครับ แล้วก็เป็นผู้จัดทำโครงการดูแลรักษาโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดบ้านนาครับ เป็นผู้จัดทำโครงการระบบพัฒนาสุขภาพที่จัดโดยสมาพันธ์นิสิตนักศึกษาแพทย์นานาชาติครับ ตั้งแต่ที่ผมได้เข้ามาในมหาวิทยาลัยนะครับ ได้เริ่มทำกิจกรรมจากการลองทำนะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่ผมได้ทำกิจกรรม ผมก็รู้สึกว่ามันได้อะไรหลาย ๆ อย่างครับ เช่นได้เพื่อนได้ทักษะดี ๆ ในการทำงานครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังได้ประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็การพัฒนาองค์กรไปในทางที่ดีขึ้นครับ นี่เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมในการทำกิจกรรมจนถึงทุกวันนี้ครับ ฝันให้ถึงดวงจันทร์ครับ ถ้าคุณพลาดคุณยังอยู่ท่ามกลางดวงดาวครับ
ผมนายมงคลชุ่มเงินนิสิตชั้นปีที่ สี่ จากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม วิชาเอกการสื่อสารเพื่อการจัดการนวัตกรรมครับ รางวัลที่ภูมิใจนะครับ คืออย่างแรกเป็นรางวัลชนะเลิศจากโครงการ โอ ไอ ซี InsurTech Award ครับ ก็คือการประกวดนวัตกรรมประกันภัยนะครับ ได้รางวัลชนะเลิศตัวผลงานนะครับ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรมเพื่อการประกันภัย และอีกส่วนหนึ่งนะครับคือการเป็นประธานสโมสรนิสิตวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับ แรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นนะครับมาจากการที่อยากทำเมื่อเราอยากทำอะครับมันจะทำให้กระตุ้นการอยากทุกอย่างเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่าการทำงานเนี่ยมันสนุกการทำงานเนี่ยมันมีสีสัน เราก็รู้สึกว่าเราอยากทำมันต่อไปเรื่อยๆ หลังจากที่ได้รับฟังผลนะครับคนดีศรีนครินทร์นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะครับนอกจากจะเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติแล้วนะครับยังเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทำให้เรารู้สึกว่าตลอด สี่ ปีของมศว เราเกิดความภาคภูมิใจเกิดขึ้นนะครับคติประจำใจนะครับทำวันนี้ให้เต็มที่ที่สุดแล้วอย่าไปห่วงนะครับว่าวันนี้จะเหนื่อยแค่ไหนวันนี้จะหนักแค่ไหนแต่ขอให้นึกเสมอว่าวันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าเดิมให้ได้ครับ
안녕하세요. 저는 다나카 노짠입니다. 삼 학년 한국 전공에서 있습니다. สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวฐานากันหนูจันทร์อยู่ชั้นปีที่ สาม คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาเกาหลีค่ะ ตอนแรกนะคะ แรงบันดาลใจในการทำกิจกรรมเริ่มจากการที่หนูอยากพัฒนาตัวเองไปทำมาเนี่ยได้ลองทำงานจริงๆแล้วหนูอยากจะทำทุกๆงานอย่างตั้งใจให้มันออกมาดี ผลลัพธ์งานที่ออกมาแล้วก็เพื่อนๆน้องๆที่ทำงานด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจก็คือความทรงจำที่ดีค่ะ ตอนที่รู้ว่าได้รางวัลนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะเราก็ทำไปด้วยความตั้งใจจริงๆค่ะเป็นตัวการันตีอย่างหนึ่งด้วยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้เกิดประโยชน์ต่อคนอื่นผลลัพธ์งานที่เราทำออกมาออกมาดีจริงๆค่ะ I always keep my inner child alive ก็หมายความว่าหนูเนี่ยอยากจะคงความเป็นเด็กในตัวเองเอาไว้ค่ะเพราะว่าความเป็นเด็กมันหายไปตามกาลเวลาแต่ว่ามันพิเศษมากๆตรงที่มันทำให้เรามองโลกได้อย่างสร้างสรรค์ใจดีซื่อตรงแล้วก็กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆค่ะก็เลยยึดถือคติในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานต่างๆค่ะสิ่งนี้ก็ทำให้หนูเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเป็นเด็กแต่ว่าก็ยังมีเหตุผลอยู่ค่ะ
สวัสดีครับ เฟียสนะครับ สันติภาพราษฎรยินดี ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นปีที่ สี่ คณะสังคมศาสตร์ สาขาการเมืองการปกครองครับ ผลงานที่ผ่านมานะครับก็เป็นประธานโครงการนะครับผม SWU Open House นะครับผมก็อีกหนึ่งความภาคภูมิใจเลยก็คือเรื่องของการเป็นตัวแทนเด็กและเยาวชนครับในการนำเสนอผลกระทบหรือผลงานต่างๆกับรัฐบาลครับ แรงบันดาลใจในการทำกิจกรรมนะครับคือเรื่องของเป้าหมายครับ เราทำไปเพื่อใครทำไปทำไม และทำไปเพื่ออะไรสำหรับตัวผมเองเราทำเพื่อพัฒนาตัวเอง แล้วก็ต่อยอดในการทำงานในอนาคตนั่นเองครับ รู้สึกภูมิใจมากๆนะครับกับการได้รับรางวัลคนดีศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งมันบ่งบอกว่าเราพร้อมที่จะเป็น SWU Smart Student นะครับ ทางมหาวิทยาลัยได้ขัดเกลาสั่งสอนเราให้มีอัตลักษณ์ครบทั้ง เก้า ประการนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะออกไปรับใช้สังคมในฐานะของนิสิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ ความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาเพราะการที่เราเนี่ยฝึกฝนพัฒนาตัวเอง สักวันหนึ่งความสำเร็จจะเป็นของเรา
สวัสดีครับ ผมมิน นายพิรวิทย์ทิ้งเหม เป็นตัวแทนจากสภานิสิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ โครงการที่มีผลงานดีเด่น แล้วก็เป็นลักษณะเด่นของสภานิสิตในปีนี้นะครับ คือโครงการส่งเสริมสุขภาวะอนามัยเจริญพันธุ์หรือ Seller of Sanitary ครับ ที่ส่งเสริมสุขภาวะด้านอนามัยเจริญพันธุ์ให้กับนิสิตภายในมหาวิทยาลัยครับ แนวทางการทำงานของสภานิสิตในปีนี้นะครับทำงานภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่า One Month One Project ที่มีการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย รวมไปถึงการส่งเสริม และสนับสนุนกิจกรรมที่ตอบสนองต่อสมรรถนะของนิสิตที่สอดคล้องกับการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยนั่นเองครับความรู้สึกนะครับที่องค์กรสภานิสิตเองได้รับรางวัลนะครับก็คณะกรรมการทุกคนนะครับให้ความสามัคคีกันและร่วมมือกันอีกอย่างหนึ่งที่ครับที่พูดถึงไม่ได้ก็คืออาจารย์ที่ปรึกษาให้การสนับสนุนนิสิตสภานิสิตที่เป็นองค์กรกลางที่ส่งเสริมให้กิจกรรมของนิสิตภายในมหาวิทยาลัยหรือรวมทั้งสภานิสิตเองเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับสภานิสิตเองนะครับได้มีการร่วมมือระหว่างองค์กรทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยทั้งภาครัฐและเอกชนทำให้กิจกรรมที่ออกมาแต่ละกิจกรรมนะครับประสบความสำเร็จไปด้วยความเรียบร้อยครับคติสำหรับสภานิสิตนะครับก็คือความถูกต้องคือพันธกิจพิทักษ์รักษาสิทธิ์คือหน้าที่ของเราครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาจันโฉม ประธานสโมสรนิสิตคณะสังคมศาสตร์ค่ะ สโมสรนิสิตคณะสังคมศาสตร์ของเรานะคะ ได้ก่อตั้งมาแล้วทั้งหมด สี่สิบหก ปี เป็นการรวมตัวกันของนิสิตทั้ง หก สาขาวิชาเอกภายในคณะสังคมศาสตร์ที่มีความรักและก็สนใจในการทำกิจกรรม สโมสรนิสิตคณะสังคมศาสตร์นะคะ ได้รับรางวัลคะแนนรวมกีฬา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ในการแข่งขันกีฬาภายในสู้เกม สองพั พันยี่สิบสอง ค่ะ เป็นไฮไลท์สำหรับปีนี้เลยนะคะ ก็คือโครงการ Soul Music นะคะ เป็นโครงการประกวดวงดนตรี มีศิลปินรับเชิญ ชื่อดังค่ะแล้วก็ให้คนภายนอกหรือว่านิสิตทุกคณะเลยได้สามารถเข้าร่วมได้ เราเชื่อนะคะว่าการสร้างพื้นที่ให้คนได้เรียนรู้นะคะ เป็นการส่งเสริมศักยภาพของคนที่ดีนะคะ สโมสรนิสิตคณะสังคมศาสตร์จัดกิจกรรมที่หลากหลาย แล้วก็เข้าถึงง่ายสำหรับนิสิตเพื่อให้นิสิตเนี่ยได้เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็แสดงศักยภาพของตนเองที่มีค่ะ คติประจำองค์กรนะคะ ก็คือการที่ทำให้คนในองค์กรของเราทำงานอย่างสนุก มีความสุข แล้วก็ทำงานเป็นค่ะ
สวัสดีครับ นายปังเทพวดีศิริศักดิ์นะครับผม ประธานชมรมอนุรักษ์มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมครับสำหรับชมรมอนุรักษ์มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมนะครับผมก่อตั้งขึ้นนะครับ ก็คือว่านิสิตในมหาวิทยาลัยที่มีความรักความชอบในด้านศิลปะวัฒนธรรมทุกแขนงก็มารวมตัวกันครับ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการสืบสานรักษาต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมไทยครับผม ดังเช่นโครงการสร้างแรงบันดาลใจสู่การอนุรักษ์มรดกทางศิลปะวัฒนธรรม และโครงการค่ายยุวชนร่วมใจรักมรดกทางศิลปะวัฒนธรรม ชมรมของเราได้รับรางวัลดาวรุ่ง โครงการดาวรุ่งด้านศิลปะวัฒนธรรม เราได้รับรางวัลเยาวชนคนต้นแบบด้านศิลปะวัฒนธรรมจากสโมสรโรตารี่ด้วยครับ รางวัลนี้ที่ได้รับมาดีใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับผม รางวัลนี้ก็เปรียบเสมือนกำลังใจให้น้องๆที่มีความรักความชอบในศิลปะวัฒนธรรมจรรโลงวัฒนธรรมที่ดีงามของประเทศไทยต่อไปครับสำหรับคติประจำใจของชมรมนะครับ จะสืบสานรักษาความเป็นชาติ ให้องอาจเลิศล้ำนำสมัย ขอเป็นแรงช่วยชูค้ำความเป็นไทย สว่างใสในฤทัยของผองชน